ตอนนี้ว่างแล้วก็เลยสิมาเปิด มาแล้วเปิดถังแล้ว ถังรุ่นท่อแก๊ส3ท่อ จะให้ดูมีจุดสังเกตบางประการ ตัวนี้ท่อแก๊ส นี่ท่อแก๊ส ท่อแก๊สต่ำเกินไป เพราะว่าเหล็กมันหมด เหล็กหนึ่งนิ้วนี่มันหมด ผลที่ตามมาคือทำให้ไม้นี่เป็นหัวงอก ฟืนนี่เป็นหัวงอกไหม ถ่านไหม โอ้ เราผิดเราถืออย่างนี้ ถ่านนี่เป็นหัวงอก เพราะว่ามันต่ำเกินไป มันผิดจากสูตรที่เขาบอกมา สูตรก็คือสูงจากข้างบนนี่10 เซน ตัวนี้นี่สูงจากข้างบน10 เซน อันนี้ท่อแก๊สท่อที่2ตัวนี้ท่อแก๊สท่อที่3ท่อแก๊สท่อที่3ก็ อันนี้ผ่าลงไปก็ประมาณ10 เซนคือกัน ประมาณ10 เซนคือกัน ท่อแก๊ส3ท่อ 3ท่อแก๊สเพื่อที่จะเอาแก๊สลงไปเผาตูดถัง ก็ได้ผลอยู่ ได้ผลอยู่ เพราะว่าคือคลิปก่อนนั่นแหละ ก็ลงไปเผาตูดถัง ช่วยให้เพิ่มความร้อนตื่มขึ้น นี่ท่อแกนกลาง ก็ได้ถ่านโอเค โอเค ถ่านสุกหมด ถ่านสุกหมดก่อน เค number 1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 ได้ถ่านสุกหมดก่อน โอเคอยู่ครับ คักอยู่ แต่อันสามท่อนี่เฮ็ดทดลองซื่อๆ มันมีปีสังเลย เฮ็ดม่วนซื่อๆ สามท่อแก๊สนี่ทำสนุกสนุก อยากรู้ผลมันเฉยๆ จักหน่อยขึ้นไปขึ้นมาก็จะไปตัดถิ่มอีกแล้วนี่ก็ได้ ให้มันเหลือแค่ท่อเดียว <laughs> แค่อยากฮู้ แค่อยากทดลอง บ่ได้มีอิหยังหลายดอก แค่นี้แหละ สวัสดีครับ